Welcome to San Andreas. I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody competing, even Poe Levi.
Welcome to my สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม จี ที เอ San Andreas กันอีกแล้วกันนะครับผมก็ วันนี้ฮะคลิปนี้ผมก็จะมาทำการอ่า ทำการสอบใบขับขี่นะแล้วก็ทำอ่าหมายว่าทำนะทำธุรกิจของโรงรถเรานั่นเองก็คือก็คือ อี พี นี้จะเป็น อี พี แบบพิเศษเลยนะครับผมก็คือผมจะทำ อ่าผมก็จะทำ สอบใบขับขี่นะก็คือเนี่ยโรงเรียนสอนขับรถแล้วก็ทำภารกิจรวดเดียวจบเลย นะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็น อี พี พิเศษนะครับผมก็ถ้าใครที่ยังไม่กด sub ช่องนี้ก็อย่าลืมกด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ทำ YouTube ต่อไป นะครับผมก็ขอบคุณครับที่ ติดตามกันจนถึงตอนนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไป เข้าโรงเรียนสอนขับรถกันเลย อ่า เข้ามาปุ๊บแล้วก็ไปที่เนี้ยจุดแดงๆเลย back to school
Welcome to the Advanced Driving School.
อ่า มันก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่
Pass, you must score bronze or higher in all twelve tests.
โรงเรียนสอนขับรถ นะ
To view a demonstration of each test, please use the T V over there.
อ่าก็จะมีบททดสอบ สิบสอง อย่าง ให้ไป ดูที่ อ่า ให้ดูที่ทีวีเพื่อ
Passing a test will unlock
ดูการสอนอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ <laughs> ให้ผมไปคร่าวๆกันอ่ะคนนี้เราสามารถจีบได้นะแต่ผมจะ
A man should be like a bull seal.
เห็นป่ะเขาว่าอยากได้ skin นี่บ่อย เห็นป่ะอันนี้จีบได้นะแต่ผมไม่จีบแล้วกัน ไม่จำเป็น <laughs> ไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องเลย อ่าโอเคก็ก็คือเข้าไปที่ทีวีนะแล้วก็จะมีบททดสอบครับผม อ่าเดี๋ยวผม เลยนะผมขออนุญาตทำการตั้งค่านี่ก่อน อ่ายังกดมากดไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมขอทำการตั้งค่าที่จะ ปิด frame limiter ก่อนนะครับ อ่าอันไหนเป็น frame limiter นี่ครับผมขอ เปิด frame frame limiter ไว้นะเพราะว่า อ่าเพราะว่าเพราะว่าดูเหมือนว่าไอ้ frame limiter มันมีผลกระทบต่อการขับรถนะผมเลยขอ ปิดไว้ก่อนแล้วกันแต่ถ้าเกิดแบบ frame rate มันตกยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน โอเคปะต่อเลยฮะภารกิจ บททดสอบแรก นี่ฮะให้เรากด S กับ W ค้างไว้แล้วก็หมุนไปเลยนะครับผม นี่ครับ <laughs> อ้าวทำไมไม่ได้เหรียญทอง สงสัยตำแหน่งตำแหน่งยังไม่ได้นะ ต้องเป๊ะแต่นี่ผมขอเน้นผ่านพอแล้วกันนะ เพราะจริงผมก็ไม่เสียเรื่องเรื่องนี้ซะด้วยดิ ไม่เสียเรื่องการแบบอ่าอุ้ย ไม่มัวแต่พูดไม่เสียเรื่องการแบบเออทำนี่ด้วยนะ เออ อันนี้ผมจะสมมติถ้าเราถึงกลวยที่สองแล้วก็ดิฟเลยอ่า อันนี้คือเทคนิคของผมนะใครจะเอาไปใช้ก็ได้ ปุ๊บ อ่าเรียบร้อยอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อไม่เป็นไรเหรียญเงินก็ยังดีอันนี้อันนี้ผมจะไม่เอาเหรียญทองทุกทุกอย่าง อันนี้เราสามารถเลือกซ้ายหรือขวาก็ได้อ่าผมเป็นเลือกเป็นทางซ้ายแล้วกัน อ่า โอเคนี่ฮะแล้วก็ ขับไปตามปกติฮะอุ้ย เดี๋ยว เผื่อชนกลวยอันนึงเอาใหม่ไอ้นึงอันนี้ผมขอย้อนกลับทำใหม่ได้ไหมผม <laughs> มันคาใจฮะขออย่างน้อยขอแบบขอเหรียญเหรียญเงินเหรียญเงินทุกอันก็พอไม่เอาเหรียญแดง อ่าอย่างนี้ก็ได้ โอเค อ่า ไปแล้วเราก็ ทำบททดสอบต่อไปเลย อันนี้เป็นการอ่าให้เราทรงตัว นั่นเองในเมื่อโดนโดนเจาะยาง ก็คืออุ้ยอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยอะไรเนี่ยเอาใหม่ใหม่ โอเค ค่อยๆขับไปปุ๊บ อ่าเรียบร้อย อัน <laughs> นี้ต้องอันนี้ปล่อยขับไปได้เลยอันนี้วนห้ารอบ ไป อันนี้เทคนิคของผมก็คือสมมติเวลาถึงถึงถึงแบบถึงกลวยแบบกลวยที่สองนับจากอันอันท้ายสุดอะให้คุณทำการแบบกดดิฟเลย มันจะพอดีเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าเห็นปะมันจะพอดีเลยนะ อ่าดิฟปุ๊บอ่าแล้วก็ดิฟอ่าอย่างงี้ นี่ นี่ดิฟได้เลยเห็นปะมันพอดีเป๊ะเลย ให้นับจากกลวยที่สองนะจากอันท้าย เห็นไหมมันเร็วมาก ใช้เวลาไม่นานฮะ เนี่ย ถ้าใครที่ทำทำแบบทำใบขับขี่หรือว่าเนี่ยทำใบขับขี่เนี่ยก็คือแนะนำให้ ถ้าใครที่จะตั้งค่าเป็น frame limiter ไว้อยู่อ่ะผมแนะนำให้อ่า แนะนำให้ไอ้นี่เนาะให้ทำการปิด frame limiter ก่อน ให้เปิด frame limiter ไว้นะเพราะว่ามีผลต่อฟิสิกส์การขับรถแต่เมื่อกี้ได้เหรียญทองแดงเหรอ อืมไม่เป็นไรเอาเอาผ่านก็พอแล้วกันเดี๋ยวค่อยอันนี้เดี๋ยวผมค่อยแก้นอกรอบก็ได้ <laughs> โอเคอันนี้คือขับไปขับมาซ้ายหรือขวาก็ได้อันนี้ไม่มีผลกระทบเลยสำหรับผมปุ๊บ ปุ๊บนี่ ปุ๊บแล้วก็ดิฟอ่าอย่างนี้ <laughs> นี่เลย ปุ๊บเฮ้ยทำเวลาไหม อ้าวไม่ทำเวลา เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยเมื่อกี้ว่าแต่บ่น พอดีอย่างนี้ก็ได้เออเอออย่างนี้น่าจะเร็วฝัน อ่าโอเคพอได้อยู่ ไป อันนี้ขอถามหน่อยอันนี้คือมึงสอน <laughs> สอนขับรถหรือว่ามึงสอนแบบ มึงสอนให้ไปแบบ โชว์ขับรถสตันท์แมนนะ เพื่อถ่ายหนังบอกเนี่ย โอเค อ่าเน้นผ่านอย่างเดียวก็พอ โอ้โหอันนี้ อ่าโอ้โห อ่าลองดูกัน อันนี้ อันนี้ค่อยๆส่งตัวไปปุ๊บ ปุ๊บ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 ถึงไหมอ่าไม่ถึงอ่ะ โอเค ทำไม โอเค อันนี้ผมใช้ในการแบบค่อยๆปล่อยแล้วกันนะคือผมจะไม่กดกด W ค้าง ค้างไว้นะคือผมจะแบบปล่อย W แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะ มันจะเลี้ยงได้อยู่อ่ะอันนี้คือเทคนิคของผมในการทำแบบทดสอบเมื่อกี้ ต่อไป <laughs> ให้เราขับ อันนี้เหรอ ถ้าผมอันนี้ทำแบบนี้ได้ไหมปุ๊บ ปุ๊บ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะไม่ต้องพอดีไม่ต้องทำตามคิดก็ได้แบบเราเลี้ยวมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาไปก็ได้ เออง่ายฝ่านะอย่างนี้ ถ้าเกิดเราแบบเราไปวนอย่างนั้นอะผมว่ายากยากกว่าเออทำแบบนี้ง่ายกว่ามันก็ได้เหมือนกัน ต่อไป <laughs> โอ้ย มึงให้เรียนกูให้กูเรียนสอนขับรถเพื่อที่จะมาแบบชนโซนชาวบงชาวบ้านอย่างนี้เนี่ยนะ ไป อ่ะ ไม่ต้องรีบ ไม่ได้ไม่ทัน นี่ ได้ไหม เออไม่ได้อีกแล้ว ไม่มีเอาตรงผมไม่มีเทคนิคอะไรเลยภารกิจนี้ ไม่ได้มันต้องแบบ มันต้องให้นี่เลยอะให้หยุดรถเลยอะ อ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ได้ทำไมยังมันยังไปต่อวะเนี่ย เออ
Smash the car, man. I hate America anyway.
อ้าวได้เฉย <laughs> อะไรวะเนี่ย อันนี้แหละไฮไลท์อือหือเป็นไง โอ้ นี่คือนี่คือสิ่งที่มึงจะสอนให้กูใช้ในชีวิตชีวิตประจำวันใช่ไหมเนี่ย ขับรถเหี้ยอะไรตีลังกา อ่ะเอาไปลองดูกัน โอ้ยไม่ได้ ไม่มีเทคนิคอะไรทั้งนั้นนะอันนี้ผมพูดจริง เนี่ยหมุน ไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือแบบห้ามมันห้ามแบบ ห้ามกระแทกเลย คือมันต้องลงแบบ perfect อะ เนี่ย ถ้าอันไหนมันผมทำหลายรอบผมคงต้องตัดคลิปนะ ปุ๊บฟิวไม่ได้อะ โอเค ทำไมทำไม โอ้อีกแล้ว ผมปรับมุมกล้องก่อนเผื่อช่วยนะ ปุ๊บเฮ้ยได้แล้วได้แล้วต้องได้แล้วต้องได้แล้วใช่ไหมไม่ได้ตีลังกาไปสุด <laughs> เมื่อกี้มันจะได้แล้ว เอาอีกแล้วไปทำไปจนฝ่าจะได้เนี่ย ไม่มีเทคนิคอะไรเลยก็คือทำจนฝ่าจะได้ฮะแล้วก็จับจุดเอา เฮ้ย เออไม่ได้อีกแล้ว อันนี้คือเหมือนคือมันต้องให้แบบพอขึ้นเราไปแล้วให้เราปล่อยคันเร่งแล้วก็กดกดหมุนเลย เนี่ยเอออย่างเงี้ย อ้าวเดี๋ยวทำไมไม่ได้อ่ะเมื่อกี้มันได้แล้วนะ What the เอาใหม่ นี่ปล่อยเขาเลย นี่ไงได้แล้วโอ้ยโอเค <laughs> ก็คือที่ผมทำเมื่อกี้เทคนิคของผมก็คือ ก็คือไอตอนที่มันขึ้นไปให้เราให้เราให้เราปล่อย W แล้วก็กดกดลูกศร กดลูกศรหมุนนะ มันน่าจะช่วยเนี่ยพอช่วยได้อยู่ ไปอันนี้ง่ายๆนะครับผมอันนี้แค่เราขับ ขับไปในเมืองนะ โอเคอันนี้เราปรับมุมกล้องได้ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยอะไรเนี่ย อยู่ดีเมื่อกี้ดิพะ ง่ายๆห้ามชนเด็ดขาดนะให้เราขับไปที่ตรงจุดหมายอะ แต่บางครั้งก็เนี่ยต้องเจอ เอ พี ซี แล้วเจอรถไฟอย่างนี้ <laughs> อ่า นี่ฮะไอช่วงที่แบบสี่แยกหรือสามแยกนี่คือต้องระวังเลยฮะ มันจะชอบแบบมี เอ็น พี ซี มาอย่างเงี้ยทางแยกแล้วก็โอ้โหมาขวางเราอย่างเงี้ยเออ โอเคค่อยๆขับไป ปึ๊บอ่ะผมจะขับมาอย่างนี้แล้วก็ เลี้ยวขวาให้ผมเลี้ยวขวาเลยนะ โอเคค่อยๆขับไปก็ได้ฮะ เพราะว่ารถคันนี้มันลื่นอยู่ โดยเฉพาะตรงตรงนี้แหละ อันนี้ผมจะพยายามที่จะ no damage แล้วกันนะ โอเคปุ๊บ ไหนปะแล้วก็ drift drift กลับมาแล้วก็เราก็กลับทางเดิมแค่นั้นเอง หาทางก่อน โอเค อันนี้ผมจะตรงไปเลยกันนะ อ่า ก็คือไม่ใช่ทางเดิมผมผมจะขับทางนี้กัน จริงมันก็ได้อะแต่ว่ามันต้องทำในเวลาที่กำหนด <laughs> โอ้ เอ็น พี ซี นี่ฮะเนี่ยต้องระวังฮะ เอ็น พี ซี ฮะคือตัวร้าย ตัวร้ายที่ร้ายที่สุด นี่ฮะเห็นป่ะมันก็จะมาบดตรงนี้พอดี อ่าก็คือไปตามไปตามทางผมที่ผมขับได้เลย อ่า ลองดู ลองดูได้ <laughs> อันนี้ผมก็อันนี้ผมแบบไม่มาเชิงมาสอนมาแบบมาแชร์เทคนิคที่ผมใช้มากกว่า เรียบร้อย อันนี้ผมโดนหักคะแนนเรื่อง Final Time ก็คือเวลาเฮ้ยไม่ไรอ่ะ ได้แล้วเราผ่านเรียบร้อยฮะเรียบร้อย โอ้โห มาพอพอ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะประสาทแดกกับไอการสอนขับรถบ้าบอคอแตกนี่ โอเคขอยืมรถหน่อยไป โอ้ยติดดาตำรวจมาเฉยไปดีฝ่า โอเคครับพอคุณสอบใบขับขี่เสร็จก็ให้เรามาตรงโชว์รูมรถนะไม่ใช่โรงรถของเรานะโชว์รูมที่อยู่ตรงเนี่ยตรงข้ามเนี่ย อ่าตรงนี้เอง อ่า ปอง เดี๋ยวก็จะมีเจนโดเดี๋ยวเจนโดมันก็จะโทรมา อ่าเราโทรมาหน่อย โทรมาไหม อ่าเข้าไปรถทีแล้วก็ออก อ่าเนี่ยเจนโดโทรมาแล้วอ่าว่าให้เราซื้อกิจการได้เลย
Hello? Yo, it's Jethro, man.
เออนี่เจนโดนะ
Listen, me and Caesar have used our contacts to, like, get a wish list of cars.
พอแล้วตอนนี้ซี ซ่าได้มี contact กับเอ่อ
But we'll need to turn them around real
สักอย่าง โอเคเอาง่ายฮะก็คือเจนอันนี้ผมขอสรุปเลยไม่แปลกันนะเพราะว่า อ่ะผมสรุปเลยที่ว่าก็คือเจนโดให้เราโทรมาว่าเออกับซีซ่ามันมีแบบมันมีการติดต่อกับซื้อขายรถนะก็คือก็คือเราจะทำการขโมยรถแล้วก็เอาไปขายอีกที อ่า ครับผมให้เราซื้อก็คือ เราให้เราซื้อโชว์รูมเนี่ยมันเป็นฉากบังหน้าอีกที อ่ะห้าหมื่นซื้อเลย อ่าเพราะว่ามันก็ต้องทำอ่ะอ่าถ้าเกิดอยากอยากทำธุรกิจฮะ เรียบร้อยอ่าเห็นป่ะแล้วก็สามารถไปที่ทำที่ลงรถได้เลยที่มันคือว่า ซี วี นะ อ่า นี่ฮะ โอเคอันนี้ผมจะทำเลยกันนะ อ่าอันนี้ผมทำยาวๆเลยจนจบจบจบธุรกิจเลย <laughs> Zeroing in
Read 'em and weep, cabrón.
นี่
This gadget is set to pick up on cell phone signals.
อ่ะ อันนี้ผมคิดเลยอันนี้ให้เราไปปล้นรถนะ
Each time she makes a call, it will give you the new location.
แล้วที่ซีโร่มันติดติดสัญญาณไว้ให้เราไปตามที่สัญญาณ โอเคไปเรารีบไปเลย สัญญาณมันหายไปได้ฮะอันนี้ เทคนิคไม่มีอะไรฮะไปตามสัญญาณฮะไปแบบเร็วๆด้วย นะเห็นป่ะเราก็จะเห็นรถคันนั้นเลยฮะ เราเราต้องตามไปให้ให้เร็วที่สุดนะเพราะว่าถ้าเราตามถ้าเราตามไม่ทันเนี่ยมันจะหยุดสัญญาณ อุ๊ยไม่ทันโอเคไหม ง่ายๆฮะเราสิ่งเราใช้ในสิ่งที่โรงเรียนสอนขับรถที่สอนเรามาฮะก็คือ ชนฮะ นี่ นี่อย่างนี้นี่เอง อ่า ต้องหาจังหวะดีๆนะช่วงที่แบบเนี่ยช่วงที่มันมาตรงเนี้ยเราต้องรีบชนเลยเพราะว่าถ้ามันเลยไปตรงนู้นอ่ะมันจะเริ่มยากแล้ว อ่า โอเค แล้วก็เอารถคันนี้กลับไปได้เลย <laughs> แล้วหาจังหวะดีๆฮะแล้วก็หาหาแบบหามุมชนให้ได้ฮะอันนี้คือห้ามตามหลังเด็ดขาดเราเราต้องแบบอาจจะอ้อมมาหน่อยก็ได้แล้วก็หามุมชน อันนี้มันจะง่ายกว่า อ่า ลองดู โอเคแล้วก็ไปส่งรถเลย <laughs> นี่ฮะ อ๋อนี่นี่เอง <laughs> ขับมาอย่างนี้เลย <laughs> เออ เรียบร้อย โอเคมันก็จะอธิบายว่าเออเราสามารถเอารถที่อยู่ในโชว์รูมไปแต่งได้ ประมาณนี้ครับผมคือไปแต่งที่ร้านตรงนี้นะ ร้านเนี่ยร้านเนี่ยชื่อชื่อว่า U U S I เออ นี่ฮะเราก็ได้ตังมา ห้าพัน บาท ภารกิจแรกฮะไปเราทำต่อเลย Test Drive ทดลองขับเหรอ <laughs> โอเค
Okay, let's go get those wheels.
ภารกิจนี้ฮะก็คือเราเราไปไปขโมยรถฮะจากโชว์รูมโชว์รูมหนึ่งฮะกับซีซ่าโอเค อ่ะ
I like this place, you know?
อันนี้ผม <laughs> ถ้าใครที่ดู อี พี แล้วก็ผมก็จะเนี่ยผมเก็บรถไว้อยู่ไป
Where?
San Fierro, man. My home will always be the Barrios and El Corona.
โอเค
But this city,
แล้ววันนี้เราก็
it has something gentle about it.
ขับไปเลยฮะ ฟังสองคนนี้คุยไป
Yeah, I know what you mean. Kendl seems to like it too, you know?
โอเค ก็ประมาณนี้แล้ว
Oh, yeah, she's really getting her head into this business thing.
กันนะ ส่วนเรื่อง เรื่องสอบใบขับขี่
That's good.
เนี่ย
She always been the brains of the family.
ผมว่าหลายคนน่ะ
She should get out the ghetto and make something of herself.
น่าจะใช้เวลา นานเหมือนกันถ้าเป็นผมสมัย ก่อนเนี่ยโอ้โหผม
I think she's aiming to make something out of all of us, eh?
แบบ ใช้เวลาแบบแทบเป็นแบบโหแบบเกือบชั่วโมงเลยนะฝ่าแบบฝ่าจะผ่านหมดอะ
Yeah, she the moms of the family now.
เออแต่พอ เราทำไปเรื่อย
Hey, who's this truth guy, Holmes?
มันเดี๋ยวมันก็จับจุดได้เอง แหละ
I don't think he's wrapped too tight.
อืม
He just sees everything from a different perspective, that's all.
ต้องใส่ได้ บ่อยๆ
At first, I thought he was just another alley casualty fruitcake.
แต่ถ้าใคร ที่แบบที่แบบ เพิ่งเล่นหรือว่าแบบเพิ่งเล่นอย่างเงี้ยก็
But some of the things he say, I don't know, man.
อาจจะ ยากหน่อยแต่ก็เราลองดูก็ได้ฮะไม่เสียหายอะไร
It ain't all bullshit.
Hey, you gonna become an alien hunter, Holmes?
เราเราลองค่อยๆทำไปก่อนฮะ
<laughs> I'll take a rain check on that one.
อ่าถ้า แบบถ้าไม่ไหวฮะหัวร้อนก็ต้องพักก่อนนะครับผมอ่าพักก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มใหม่ก็ได้ปุ๊บ
Hey, warn me next time!
นี่ ผมมาทางนี้เลย
Here we go, Holmes. They're in the second floor.
ไปอันนี้เราก็ภารกิจนี้ก็ไม่มีอะไรฮะเราขับรถตามซีซ่าเดียว
Ah, you a maniac, S A?
นี่ฮะเออโอ้โหลงมาไปอันนี้ฮะ เอ ไอ มัน เอ ไอ แบบ เอ ไอ มันแบบเหมือนมันเหมือนแบบระบบ
Yeah, reading you loud and clear.
มันตั้งโปรแกรมให้แบบให้ เอ ไอ มันแบบ เอ ไอ มันแบบมันขับรถมันขับรถไปตามเส้นอยู่แล้วยังไงไอซีซ่ามันมันก็ขับแบบขับไม่ชนแน่นอนอ่ะอันนี้ถ้าถึงจุดตรงนี้ฮะผมจะไม่ตามซีซ่าฮะผมจะรออยู่ตรงนี้ก็คือมันพาอ้อมอ่ะไม่รู้ว่าเพื่ออะไรอ่ะเห็นปะ <laughs> แล้วมันก็มาดิ <laughs> เห็นปะเดี๋ยวมันก็อ้อมอีกเห็นปะอ่ะผมจะไม่ตามไปกันเพราะขี้เกียจนี่ผมรอตรงนี้เลยแล้วก็เราก็จะติดดาวนั่นเอง <laughs> โอเคฮะเราไปเลยนี่ฮะอ่ะเราตามซีซ่าไป <laughs> รอก็ได้ฮะอุ้ยนี่ฮะไอ้ฮะอันนี้ผมใช้ในโตแล้วถ้าที่ถ้าที่ในโตจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ในโตจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่ผมอ่ะแต่ถ้าไม่ใช้ผมก็น่าจะดีฝ่าเพราะว่าแบบมันทำให้รถบังคับยากอ่ะอ่ะค่อยๆขับดีกว่าอะไรวะเนี่ยดูดูดูไปค่อยๆขับรถไป
Okay, Caesar, that's enough fun. Let's get these cars back to the garage.
โอเค ซีเจบอกว่าเออเราสนุกคนพอแล้วปะกลับดีกว่าเออว่าไงตำรวจตามมาสิ <laughs> ไปท้าทายตำรวจนะซีซ่าเอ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 าอะไรเนี่ยอ่ะเอาไปค่อยๆตามไปอ่ะเอออะไรวะเนี่ย
Holy shit!
เฮ้ย shit
Fuck, Holmes, did you see that?
นะฮะ
Can we think about getting back before I end up in a car wreck barbecue?
โอเคเรา ขับตามนี้เลย
Sure thing, Holmes. I think we lost them.
ไปตามไป
There's a shortcut this way.
โอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยสะดุดอะไรอ่ะโอ้ยอยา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  เอ้ย เอ้ยสะดุดเอ้ยผมสะดุดโอ้ย ไป สะดุดเอ้ยกี้สะดุดอะไรอ่ะ เรียบร้อยสะดุดเสาไฟฟ้า ไป เดี๋ยวผมทำใหม่กัน อะไรเนี่ย โอ้
Five minutes later.
โอเคครับผมก็โอเคผมตัดคลิปมาเรียบร้อยฮะผมไม่เข้าใจผมไปสะดุดอะไรตรงนั้นอะยังคาใจอยู่เลย โอเคไม่เป็นไร
Uh-oh, more cops.
เฟลก็เริ่มใหม่แค่นั้นเอง
Back up, back up.
อ่าเนี้ยอ่า ตำรวจมันตามมาอีกแล้วฮะ ไป แล้วมันก็ไม่ตามมาแล้วมันก็หยุดแค่นั้นอะเหมือนแบบเหมือนเหมือนมันตั้งแบบมันตั้งโปรแกรมไว้แบบแค่นั้นอะ โอเคอันนี้ผมผมจะไม่เหินนะผมจะขับไปตามทางนี้กัน
Okay, we're good.
อุ้ย อะไรเนี่ย
Back at the garage, C J.
กระโดดไม้ชนเฉย
Oh, man, that hurt.
ของซีซ่า เนี่ยอย่างนี้เลย นี่ฮะเรียบร้อยภารกิจเสร็จแล้ว โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้ โอ้โหดูสภาพรถเรากับรถซีซ่า โอ้ ไปช่างเถอะไปเราผ่านไปต่อโอเคนะครับผมผมก็เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมตัดคลิปไปช่วงนึงเพราะว่าเหมือนภารกิจที่ผมทำเมื่อกี้มัน เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอทำใหม่เลย อ่าภารกิจนี้ก็ มันให้เราไปขโมยนะขโมยอ่าขโมยรถจากเรือบรรทุกสินค้านั่นเอง อ่ะ เอ้ยเอ้ยมีมอเตอร์ไซค์ผมขอขับมอเตอร์ไซค์ป่ะ ไอ้ ตำรวจเออตำรวจตำรวจ
How are we gonna steal a car off a container ship, Holmes?
อะไรเนี่ย ขอขับมอเตอร์ไซค์ป่ะอยากขับมอเตอร์ไซค์ป่ะไม่อยากขับรถซีซ่า
You know, the same way they got on. Use a dockside crane.
Man, those things are real high up.
ตอนแรก ตอนแรกผมยังรู้สึก แบบเข็ดกับอะไรนะ
I ain't too good with ladders, and I'm afraid of heights.
ยังรู้สึกเข็ดกับไอ้นั่นเลย
Okay, I use the crane.
ที่ขับรถซีซ่าแล้ว
You better be ready to crack the container.
คว่ำอ่ะ เลยไม่เลยแบบเลยไม่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะทำไม เดี๋ยวทำไมทำไมผมมันเลี้ยวอย่างเงี้ย โอเคช่างเถอะไม่เป็น โอเคฮะให้เราไปที่เคน ไป
That's the ship, C J.
Okay, I'll go sort out the crane.
ไป
Caesar, nothing.
โอเค มันเป็น จี ที เอ Logic ฮะคือมันให้แบบมันให้เรายกเลยนะแบบมันให้เรายกตู้คอนเทนเนอร์ทั้งสามอันอยู่ดีเพื่อที่จะ ให้ให้สามอันอยู่ดีก็คือแบบก็คืออันที่ใช่อ่ะมันก็จะมันมักจะเป็นอันที่เรายกอันสุดท้ายอ่ะ ต่อเราต่อให้เรายก ยกแบบยกกล่องไหนก่อนอ่ะยกยกตู้ไหนก่อนอ่ะมันก็ไม่ใช่อยู่ดีนะ อ่า
Not this.
โอเค เดี๋ยวแบบมาบอกว่าไม่ใช่ป่ะ โอเคอันนี้ผมก็จะเรียงไปแล้วกันนะ อ่าหยิบเรียงไปแล้วกันเพราะว่า <laughs> โอ้ยเลยเลยเลย โอเค ไปค่อยๆขับไป <laughs> อันนี้ อย่าเผลอปล่อยก่อนนะถ้าแบบคุณอยู่แบบถ้าตู้มันอยู่สูงแล้วปล่อยก่อนนี่คือรถระเบิดเลยนะ เฟลได้ อ่า ถ้าจะเอาให้เมค
Okay, C J!
อ้าว
C J!
อ้าวใช่ เฉย
I could do with some help!
ไม่ใช่อันสุดท้ายเหรอ เออนึกว่าใช่อันสุดท้ายแสดงว่า น่าจะอันนั้น
To America.
นี่ลูกสองเลยนี่ นี่ลูกสองนี่ลูกสองเลยนี่ <laughs> มีลูกซองฮะใช้ไปกัน
I could do with a little help, C J!
นี่เรียบร้อย
Stay right there, you thieving bastard!
อยู่ตรงนั้นแหละ
Let's just grab the car and go.
<laughs> มาฮะ ยิงไปให้หมด <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวแล้วปกเอ้ยปกติผมเคยทำมาตลอดอะมันมันมันจะเป็นกล่องสุดท้ายอันนี้เป็นกล่องที่สองเฉย งั้นก็แสดงว่ามันมันมัน มันมันไม่ได้ตั้งค่า
Gotta be an easier way to earn a living than this.
ที่จะไอ้นั่นเลยเออ
Sure, Holmes, I guess.
เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
But what else you qualified for?
ไป
<laughs> Yeah, I feel.
ไปเราขับรถไปเก็บดีกว่า เมื่อกี้แบบเจออะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ อ่ะ ไปต่อเลย อืม อันนี้ภารกิจนี้ถ้าอันนี้ก็คือถ้าอันนี้เราอย่าชนนะถ้าถ้าเกิดเราชนอ่ะมันจะหักเงินตามที่เราชนเนาะ แต่นี่ผมไม่ชนอะไรเลย ไป ส่งรถได้ เลย
That was like a piece of tortilla, Holmes.
เรียบร้อยครับผมง่ายๆภารกิจไอ้ธุรกิจลงรถนี่ค่อนข้างง่ายนะ เรียบร้อยอ่ะเห็นป่ะมันก็จะอธิบายทีแล้วว่าเราเอาสามารถรถที่อ่าเอารถคันที่อยู่ในรายชื่อเนี่ยมา มาขนส่งได้ครับผมมาขนส่งที่ที่ตรงท่าเรือได้แล้วเราก็จะได้เงินเนาะ เห็นป่ะก็คือให้เราเอาเนี่ยเอารถมาจอดแล้วก็เอาเอาเคนมา มามาดูดแล้วก็มาวางไว้บนบนเรือ เรือบรรทุกนั่นเอง เรียบร้อยโอ้อันนี้ได้ได้เก้าพันเนี่ยแสดงว่าผมนี่ไม่ได้ชนเลย ได้เยอะนี่อ่ะ ไป อันนี้ผมทำต่อเลยกันนะ อ่า ไอ้สองคน <laughs> ไอ้ไอ้เดเวนกับกับเจสโดนี่ก็นอนอยู่เนอะซีเจก็ดูดูรูปโป๊ไป อันนี้น่าอันนี้เป็นภารกิจสุดท้ายของอ่าอันนี้เป็นภารกิจสุดท้ายของธุรกิจแล้วเนอะ ไป ตามนี้เลย อ่ะให้เราคันนี้ฮะก็คือให้เราไปไปแบบอ่าไปขโมยรถ อู้ slow motion เหรอเออ ให้เราขึ้นมาคันนี้ขึ้นมาตรงนี้ได้เลย อ่า ก็คือให้เราไปขโมยรถฮะ ขโมยรถที่ของของคนนั้นแหละแล้วเราเอาเอาที่เจาะเจาะยางเนี่ย เอาเอาที่เจาะยางไปนี่เลย ไปดักหน้าไว้เลย <laughs> แต่มันค่อนข้างขับไวหน่อย โอเคครับ โหแล้วแล้วทำไมแล้วแล้วทำไมต้องแบบหมอกมาหนาอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยมองยากๆอยู่ โอ้ย ช่างเถอะ <laughs> อันนี้ผมขับต่อ นี่ฮะเจอแล้วครับผม นี่ฮะ ปุ๊บ นี่ นะอย่างนี้เลย
Gonna drive.
อ่า เดี๋ยวมันก็จะขึ้น cutscene มา
Hey, C J, how's it going with that crazy bitch, eh?
อ่าซีซ่าก็ถามว่าเออว่าเราได้รถยังเราก็ได้รถเรียบร้อยฮะ
Popped her.
โอเคแล้วก็เอารถกลับเหมือนเดิมครับผม <laughs> ง่ายๆฮะ อันนี้คือตรงเราตรงมาปุ๊บแล้วก็แล้วก็ไปดักตรงข้างหน้าฮะอย่าชนเด็ดขาด ฮะผม
You out your mind?
แล้วเราดักตรงข้างหน้าแล้วก็เออเนี่ยฮะเราดักตรงข้างหน้าแล้วก็นี่ได้เลย ปล่อยอะปล่อยตะปูปล่อยตะปูจอดยางได้เลย แป๊บเดียวเองง่ายๆ อ่ะ อันนี้ผมขับรถสดเลยนะเนี่ย เออ ต้องคอยหลบหน่อยเพราะมันหยุดมันหยุดเลนนี้พอดี ที่เก็บเป็นเลนฮะ โอ้โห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 
What kind of license you got?
โอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ย
Fishing license?
ป่ะ ประมาณนี้เลยเอ้ยตำรวจโอ้ยเมื่อกี้เกือบชนตำรวจ <laughs> มันมีการสโลว์ให้ด้วยตอนลง ไป เรียบร้อยฮะง่ายๆผมไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลย เรื่องง่ายๆแล้วภารกิจนี้ไม่มีอันไหนยาก ของธุรกิจลงรถนะ นี่ฮะแล้วก็แค่ขโมยรถขโมยแล้วก็เอามาส่งแค่นี้เอง เห็นป่ะเรียบร้อยฮะเราก็จะได้ asset นะครับผม อ่ะเราก็สามารถสร้างรายได้จากโชว์รูมเรียบร้อยฮะในเมื่อเราทำธุรกิจรถเสร็จธุรกิจลงรถเสร็จ มันอยู่แม็กซิมัมที่ แปดพัน อย่าลืมมาเก็บบ่อยๆ <laughs> ได้ ห้าพัน ก็เหมือน zero เลยไม่คืนทุนฮะก็คือทำอันนี้มาก็ไม่ไม่คืนทุนอยู่ดี ห้าหมื่น ซื้อโชว์รูมนู้น ห้าหมื่น แต่พอทำอันนี้ปุ๊บแต่รอบไม่ถึงหมื่น ไม่ถึงหมื่นด้วย นะมีสี่รอบไม่ถึงหมื่นหรอก ก็ได้ประมาณ สองสามหมื่นฮะก็คือขาดทุนอยู่ดี <laughs> ส่วนก็คือทำไปเพื่ออะไรอ่ะอันนี้ผมก็ทำให้ดูกันนะเพราะว่าเพราะจริงเราจะไม่ทำก็ได้ก็คือเราจะไม่ทำก็ได้นะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเราไม่ทำอ่ะมันก็แบบเหมือนจบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ผมเลยทำดีฝ่าครับผมอ่า ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมฮะก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะส่วน อี พี หน้าก็ผมก็จะจะไปเมือง ทะเลทรายแล้วครับผมก็คือเมือง San Fierro ก็คือจบเพียงแค่นี้แล้วนะครับ ผมอ่ะเมือง San Fierro ก็หมดแล้วฮะของเมือง San Fierro เราจะไป สู่เมืองต่อไปเลยนะครับผมสำหรับ อี พี หน้าครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม โอเค